สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับกับสายพระเครื่องนะครับสมสะสมพระเครื่อง วันนี้ครับมีพระมาให้พี่ๆรับชมนะครับ หลายรายการเหมือนกันครับแปดรายการนะครับ เป็นพระเหมาบ้านมานะพี่นะ รายการครับมาเริ่มรายการแรกเลยนะครับ พี่รายการแรกเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับเป็นเหรียญเนื้อเงินป่าตานะพี่นะ หน้ากากทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดงขอบน้ำเงินนะพี่นะหน้ากากทองคำเต็มองค์นะพี่อันนี้เป็นเต็มองค์นะ ดูนะครับพี่ สวยๆนะ ดูจมูกนะพี่นะจมูก จมูกครับมีโค้ดนะพี่นะ โค้ด มี number นะพี่นะอันนี้ number แปดศูนย์นะพี่นะแปดศูนย์เลขสวยนะพี่เลขสองหลัก สวยๆครับ เลขสองหลักเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะพี่นะ สวยๆเลยครับตรงนี้ ดูนะพี่นะความสวยงามนะ เป็นออกวัดใหม่อัมพวันนะพี่นะวัดใหม่อัมพวันตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเหรียญมหาลาภ มีต่อโค้ดภาษาจีนนะพี่นะดูชัดๆนะพี่นะ ดูนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับพี่นะ สวยๆเลยครับ เนื้อเงินครับ สวยๆครับ ดูครับข้างหน้านะครับความสวยงามนะพี่นะ หน้ากากทองคำนะพี่นะเน้นเลยครับหน้ากากทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะ สวยๆนะครับพี่นะ สวยๆครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะพี่นะลงยาแดงขุยพื้นนะคุยพื้น สวยๆนะครับพี่นะองค์นี้ สวยๆครับ มีกล่องพร้อมนะพี่นะ มีกล่องพร้อม พร้อมกล่อง รายการต่อไปนะครับเป็นพระยอดธงนะ ยอดธงครับ ยอดธงหลวงพ่อคูณครับ รุ่นเสาห้านะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วเถื่อน เสาห้านะพี่นะดูนะครับเสาห้า มีจีวรครับแปะด้วยที่ แปะครับจีวรตะกรุดทองคำนะพี่นะ ตะกรุดทองคำนะพี่นะ สวยๆครับเป็นเนื้อตะกั่วเถื่อนนะพี่นะองค์นี้ สวยๆครับ รายละเอียด เป็นตะกรุดทองคำนะพี่นะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้นะพี่นะเลี่ยมพร้อมใช้ครับเลี่ยมพร้อมใช้ สวยๆนะพี่นะโห เสาห้าครับรุ่นเสาห้า เนื้อตะกั่วเถื่อนตะกรุดทองคำครับ มีจีวรด้วยครับ สวยๆครับ สวยๆเลยครับ อันนี้เป็นพระชุด วิดีโอแรกของผมนะครับ วิดีโอแรกของช่องนะครับ วิดีโอแรกผมลงไปมันปิดกั้นมันเป็นในนี้ครับกำกำจัดอะไร มันเป็นมันมืดด้วยครับ ผมเอาเลยมาลงใหม่นะพี่พระชุดนี้เอามาลงใหม่เป็นพระ วิดีโอชุดแรก นี่ครับสวยๆครับหลวงพ่อพัด เหรียญหลวงพ่อพัดครับ ข้างกนกนะ เนื้อทองแดงนะพี่นะ หลวงพ่อพัดครับ สวยๆครับ ดูครับหลวงพ่อพัดวัดหนองวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปีสามห้า ปีสามห้านะพี่นะ อันนี้ยุคแรกๆของหลวงหลวงพ่อเลยครับเหรียญ เหรียญนี้ครับเหรียญข้างกนก นี่นะครับมันจะมีอีกเหรียญนึงเป็นเหรียญไข่ปลานะ แต่อันนี้เป็นเหรียญข้างกนกนะพี่นะ สวยๆนะพี่นะจมูกบี้หน่อยฮะองค์นี้จมูกบี้หน่อยนะครับ จมูกจะบี้หน่อย สวยๆครับ แต่จมูกบี้นิดนึง ไม่นิดนึงครับพอได้ครับบี้พอได้เลยครับจมูก สวยๆเลยครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะ ทองแดงเก่าๆอ่ะพี่นะ รุ่นหนึ่งเลยนะครับ ยุคแรกของแกนะครับของหลวงพ่อพัดนะครับ ปีสามห้า สวยๆนะพี่นะดูนะโอ้โห สวยๆนะครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อเงิน เป็นหลวงพ่อเงินครับ เหรียญหลวงพ่อเงินครับเหรียญขวัญถุงครับดูหน้าดูจมูกครับ เหรียญขวัญถุงนะพี่นะ ดูนะเก่าๆครับเลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่นะ เลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่เหรียญขวัญถุงนะ ดูนะครับเนี่ย เลี่ยมเก่าๆนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะสนใจติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับ สวยๆนะพี่นะ สวยๆนะพี่ เหรียญเก่าๆเลี่ยมเก่าๆไว้นะพี่นะเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะครับ สนใจสอบถามได้นะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุดนะครับ เหรียญปู่สุดครับเหรียญหลวงปู่สุดวัด กาหลงนะ ดูนะครับสวยๆนะ ดูเส้นนะครับ ส่วนขนแมวครับมีมดครบครับดูครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ดูเสือนะครับดูรายละเอียดครับเนื้อผิวลุงๆครับเป็นผิวทองแดงนะเนื้อทองแดงนะครับผิวลุงนะครับ ดูครับลุงๆเลยนะพี่นะ หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง เป็นรุ่น ปิตุภูมิ นี่ออกบ้านเกิดแกนะครับ เหรียญนี้ครับสวยๆนะ เมตตาสร้างโบสถ์วัดศรีมงคล จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่นะ สวยๆนะ ปิตุภูมิ ดูนะครับ ดูง่ายๆเลยครับโอ้โห สวยๆลุงๆเลยพี่นะผิวนะ ตรงนี้นะครับหลวงปู่สุดครับโอ้โหสวยๆนะครับมีสอเสือนะครับที่สังตินะ สวยๆครับดูหน้าท่านครับยิ้มครับแย้มยิ้มแย้มเลยครับ สวยๆนะครับไปดูเหรียญนะโอ้โหดูเส้นครับ ดูเส้นนะ สวยงามนะ ลุงลุงเลยพี่นะผิวลุงเลยนะครับ สวยๆครับหลวงปู่สุดวัดกะหลง สวยจริงครับองค์นี้สวยๆนะครับ สนใจครับติดต่อสอบถามได้นะพี่นะขอภาพ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับโทรมาทักมาถามได้ครับ ถามราคาก็ได้ครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่นะครับสวยๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ สวยๆนะพี่นะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จครับสมเด็จอีกแล้วครับ เหรียญสมเด็จครับ เป็นสมเด็จนะครับเนื้อดินนะครับ ดูครับ โหครับครบครับดูครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ผงเก่านะพี่นะ เก่าๆเลยพี่นะองค์นี้นะ เก่งๆนะครับพี่นะ ดูขอบข้างนะพี่นะ ดูมวลสารนะพี่นะ ดูนะครับมวลสาร ดูเนื้อหามวลสารครับ สวยๆนะ เม็ดดำมีเม็ดดำมีเม็ดแดงครับครบๆนี่ครับที่สวยนะพี่นะหูครบ หูเต็มแจ่มนะครับ เกรดแหลมๆสวยๆนะพี่นะองค์นี้นะ ครับเก่าๆนะครับกุครับอะไรครับสวยๆนะครับ เนื้อหาดีครับองค์นี้ สมเด็จนะพี่นะ สวยๆนะพี่นะ ดูนะครับมีฐานแซมฐานอะไรครับโอ้สมเด็จ ตรงนี้ครับอีกองค์ครับสวยๆนะพี่นะ สนใจครับสอบถามได้ครับองค์นี้ สอบถามราคาได้นะพี่นะ ต่อไปครับเป็นอีกองค์ครับสมเด็จอีกองค์นะพี่นะเป็นสมเด็จ สมเด็จครับ สวยๆครับองค์นี้ ดูนะพี่นะสวยๆเลยนะองค์นี้นะ ดูนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ แร่ครับแร่เก่าๆนะครับดำๆแดงๆครับมีครับแร่ มันๆตึงๆนะครับองค์นี้ สวยๆเลยครับสวยๆเลย มันตึงๆนะครับพี่โอ้โหแก่งๆเลยนะองค์นี้นะแก่งจัดครับดูขอบข้างนะพี่นะ สวยๆนะ สวยๆนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ เก่งๆสวยๆนะพี่นะ ดูนะพี่ สวยๆครับ เนื้อหาดีครับองค์นี้ สวยๆครับ เหมือนสารถึงครับองค์นี้ตึงๆครับ เก่าๆนะพี่นะสมเด็จองค์นี้นะครับเก่าๆเลยนะ ดูข้างๆครับ ขอบครับ สวยๆนะครับพี่นะ สนใจครับติดต่อสอบถามได้นะพี่นะ เป็นรายการสุดท้ายนะพี่นะเป็น หลวงปู่ทวด ข้างหลังเป็นพุทธิมนะครับเป็นเหรียญ เป็นเหรียญนะครับ พุทธทวดเหยียบน้ำทะเลจิตเป็นเหรียญเสมาเล็กนะครับ ตรงยาแดงครับเป็นเหรียญ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์นะครับ มีกระไหลนะกระไหลลงยาครับ ลงยาแดงนะพี่นะ ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับเป็นพระเหมาบ้านมานะครับชุดนี้ พระเหมาบ้านมาทั้งนั้นเลยครับ พระชุดนี้เป็นพระเหมาบ้านมาทั้งนั้นเลยครับ นะครับสนใจองค์ไหนครับสอบถาม ได้นะครับ สอบถามราคาได้ครับขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ โทรมาคุยกันก่อนครับสนใจองค์ไหนนะครับ สนใจองค์ไหนสอบถามได้นะครับ สวยๆนะพี่นะ เป็นจะเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินครับหน้ากากทองคำลงยาแดงขอบน้ำเงินเป็นหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อคูณครับเหรียญหลวงพ่อคูณ เป็นเหรียญคูณนะครับ เป็นเนื้อเงินนะ สนใจครับสอบถามได้ราคาได้ครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ โทรมาได้ครับ โทรมาสอบข่าวสอบถามราคาได้นะครับพี่นะ อันนี้เป็นพระยอดธงเหมือนกันนะครับ ยอดธงหลวงพ่อคูณเหมือนกันครับเป็นเสาห้านะพี่นะ ตะกรุดทองคำเลยนะครับพร้อมเลี่ยมใช้นะครับ สนใจครับติดต่อได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ ขอจบการอัดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ